นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครู Phatchareeporn นะคะ จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยที่สามนะคะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศ ตัวชี้วัดนะคะ ส สี่จุดสาม ม สามทับหนึ่ง วิเคราะห์พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆ ส สี่จุดสาม ม สามทับสอง วิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อความต่อการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องการปฏิรูปประเทศสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ พัฒนาการทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะหนึ่งก็คือด้านการทูตและการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ในรัชกาลที่สี่นะคะ ทรงยอมแก้ไขและทำสนธิสัญญากับตะวันตกที่สำคัญก็คือสนธิสัญญาวาริงที่เราเคยเรียนครั้งที่แล้วนั่นเองนะคะค่ะสำหรับสนธิสัญญานี้นะคะ เรียกกันทั่วไปว่าเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ ก็คือชาติคู่สัญญาได้เปรียบไทยนะคะ แต่ไทยก็ต้องยอมเพราะอำนาจทางทหารด้อยกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในระยะแรกทำให้มีชาติต่างๆน่ะเข้ามาค้าขายกับไทยมากนะคะ เป็นผลดีกับไทยนะคะ แต่ในระยะยาวนะคะ เป็นผลเสียเพราะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ยากนะคะ ต้องถูกจำกัดในการขึ้นภาษี และยกเลิกสิทธิภาพนอกอาณาจักรหรือว่านอกอาณาเขตนั่นเองนะคะอ่านี่ก็จะเป็นสิทธิภาพทางการศาลด้วยใช่ไหมคะต่อไปนะคะก็คืออ่าด้านที่สองนะคะ ด้านการป้องกันการคุกคามของชาติตะวันตกนะคะอ่ารัชกาลที่ห้านะคะ เสด็จประพาสยุโรปถึงสองครั้งนะคะ เพื่อเจรจาและหาพันธมิตรที่ช่วยสนับสนุนไทยนะคะ ส่วนภาพที่เราโชว์นี้ก็คือภาพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์ทรงฉายพระรูปครั้งที่เสด็จประพาสยุโรปนั่นเองค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ไทยเนี่ยยอมเสียดินแดนนะคะ ให้กับชาติฝรั่งเศสแล้วก็ชาติอังกฤษนะคะ ในครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เสียแคว้นเขมรหรือว่าเขมรส่วนนอกนะคะ ส่วนครั้งที่สองก็เสียแคว้นสิบสองจุไทยนะคะ หัวพันห้าทั้งหกนะคะ เมืองพวน แคว้นหลวงพระบาง แคว้นเวียงจันทร์ คำม่วน และแคว้นจำปาสักฝั่งตะวันออก หรือว่าหัวเมืองลาวทั้งหมดนะคะ เสียเขมรส่วนในนะคะได้แก่เสียมราชพระตะบองและศรีโสพลนะคะ แล้วก็ด้านขวาของแม่น้ำโขงก็คืออาณาเขต ไซยบุรีนะคะแล้วก็จำปาสักตะวันตกนะคะอันนี้เราเสียดินแดนนะคะส่วนน้อยนะคะให้กับฝรั่งเศสนะคะเพื่อที่จะรักษาดินแดนส่วนใหญ่ไว้นั่นเองค่ะ อ่าส่วนอันต่อไปก็คือการเสียดินแดนให้กับอังกฤษนะคะก็คือเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวินนะคะ ห้าเมืองเงี้ยวนะคะแล้วก็สิบสามเมืองกะเหรี่ยงนะคะอันนี้ก็เสียให้กับอังกฤษนะคะ ทางฝั่งพม่านั่นเองนะคะส่วนทางใต้ของไทยก็เสียดินแดน รัฐไซบุรีนะคะรัฐกันตัน รัฐตังกานูนะคะและก็รัฐปริตให้กับอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือด้านที่สามนะคะการแก้ไขสิทธิภาพนอกอาณาเขตนะคะ ในรัชกาลที่ห้าเนี่ยยอมนะคะพยายามแก้ไขเรื่องสิทธิภาพนอกอาณาเขตทำให้มีการยกเลิกสิทธิภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับของชาวต่างชาติได้บ้างนะคะ ส่วนอันต่อไปก็คือตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่มีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ก็คืออังกฤษได้สิทธิภาพนอกอาณาเขตนะคะ แล้วก็ยกเลิกภาษีปากเรือให้เก็บภาษีสินค้าขาเข้าร้อยละสามนะคะ อ่าแล้วก็ ให้มีการค้าเสรีนะคะและไทยเนี่ยได้อนุญาตให้นำข้าว ปลาเกลือไปขายต่างประเทศได้นะคะ คนในบังคับอังกฤษนะคะก็ได้นำฝิ่นเข้ามาขายในไทยได้นะคะแต่ ต้องขายให้กับเจ้าภาษีฝิ่นเท่านั้นนะคะถ้าเจ้าภาษีฝิ่นไม่ซื้อก็ต้องนำออกไปนะคะ ส่วน ชาติอื่นๆนะคะก็ได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะอังกฤษก็จะได้สิทธิพิเศษนั้นด้วยนะคะ สินค้าที่เป็นสินค้าออกให้เก็บภาษีได้เพียงครั้งเดียวนะคะ สนธิสัญญานี้นะคะก็จะแก้ไขได้เมื่อพ้นสิบปีไปแล้วนะคะ ก็คือการทำสนธิสัญญาเบลริงนะคะของเซอร์จอห์นเบลริงนั่นเองนะคะ ค่ะส่วนผลกระทบของสนธิสัญญาเบลริงมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนมาดูด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของประเทศนะคะจากแบบยังชีพเป็นแบบเศรษฐกิจแบบการตลาดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงประเภทสินค้าหลักของประเทศทำให้ข้าวเนี่ยกลายเป็นสินค้าออกที่สำคัญ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ การขยายตัวของการค้าภายในประเทศเนี่ยนะคะประกอบกับการพัฒนาเส้นทางการคมนาคมนะคะทำให้การค้าขาย การค้าขายได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นผลดีนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ และรัฐได้ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคนะคะให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ มีการปฏิรูปนะคะ ระบบภาษีอากรการคลังนะคะจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ แล้วก็มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ส่วนผลกระทบด้านการเมืองนะคะด้านการเมืองก็จะมีเรื่องของการผ่อนคลายแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับนานาชาติ สิทธิภาพนอกอาณาเขตนะคะและคนในบังคับถือเป็นความเสียเปรียบในระยะยาวมากซึ่งไทยก็เริ่ม เจรจาเพื่อ จำกัดปัญหานี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านสังคมนะคะด้านสังคมเนี่ยการเปลี่ยนแปลงกลุ่มผู้มีบทบาททางเศรษฐกิจพ่อค้าและนายทุนชาวตะวันตกก็เข้ามาค้าขายและลงทุนทำธุรกิจแข่งขันกับนายทุนชาวจีนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะสินค้าของชาวตะวันตกซึ่งเป็นสินค้าแปลกใหม่นะคะกระจายไปยังประชาชนทั้งในเมืองและก็ชนบทด้วยนะคะทำให้ประชาชนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ที่ใช้เงินตราหาซื้อสิ่งของแทนวิถีชีวิตแบบเดิมที่มีการแลกเปลี่ยน กันนะคะใครมีข้าวมีปลาก็มาแลกกันนะคะแต่ตอนหลังมีเบี้ย มีเงินเข้ามาเป็นเงินตรานะคะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งใหญ่นั่นเอง อ่าแล้วก็มีการปฏิรูปประเทศสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็คือการปฏิรูปประเทศสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะคะ ก็คือการปฏิรูปประเทศในระยะแรก ทรงตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์นะคะ ทรงเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมการเข้าเฝ้านะคะ ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและทรงสภาที่ปรึกษาในพระองค์ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับการปฏิรูปประเทศในระยะที่สองนะคะ ทดลองขยายการปกครองนะคะจากหกกรมเป็นสิบสองกรมนะคะ พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางเนี่ยก็ได้รับการศึกษาแบบใหม่มาช่วยในราชการนะคะ ทรง จ้างชาวต่างประเทศนะคะมาเป็นที่ปรึกษาในการทำงานด้วยนะคะนี่ก็คือการปฏิรูปประเทศในระยะที่สองนั่นเองนะคะ แล้วด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ในวันที่หนึ่งเมษายนพศสอง พันสี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ หลังจากที่กระทรวง ทรงทดลองมา สี่ ปีนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น สิบสอง กระทรวงก็ได้แก่ กระทรวงมหาดไทยนะคะ กระทรวงนครบาล กระทรวงโยธาธิการ กระทรวงธรรมการนะคะ กระทรวง เกษตรพาณิชการนะคะ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมธุรธาธรนะคะ กระทรวงยุทธนาธิการ กระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะคะ กระทรวงการต่างประเทศนะคะ กระทรวงกลาโหม และก็กระทรวงวังนะคะ อันนี้ก็แบ่ง ออกมาเป็น สิบสอง กระทรวงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ ศึกษาเรียนรู้นะคะ ไปหลายเรื่องเลยนะคะ ก็นำไป ดูนะคะ ใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบนะคะ การสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ